อะไรกันเนี่ย
นี่ลุงขับรถภาษาอะไรอ่ะ
หนูแหละขับยังไงลุงขับของลุงมาดีๆ
แล้วบีบแต่หาสวรรค์วิมานอะไร
ลุง มาทำอะไรที่ออฟฟิศผมเนี่ย
ลุงจะมารับรถ
วันนี้มีรถเข้าแค่คันเดียว
นั่นแหละนั่นแหละรถลุงเอง
รถลุง
คนขับรถสองแถวจะมีรถหรูใช้ไม่ได้เหรอ
ฮัลโหลคุณวัน รถลูกค้าทะเบียนประมูลของคุณธนิดา firm ชัวร์ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวหยกให้คนไปเอานะ ขอบคุณค่ะคุณวัน เรียบร้อยค่ะคุณออม อีกไม่เกินชั่วโมงได้รถค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่า คุณออมจะกลับไปก่อน หรือจะรอที่นี่คะ
รอที่นี่ก็ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวไปรับรถที่คุณวันมาที่สาขาเราหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ผู้จัดการครับไม่ทราบว่ารถอะไรเหรอครับ
330e ป้ายประมูล
เฮ้ยเดียว คันนี้3 ล้านเลยนะเว้ย
ก็เออดิ เฮ้ยไอ้แป๊บนึง
อะไร
ขอโทรหาบีมก่อน ฮัลโหลบีม
ไอเดียว
วันนี้มีรถหรูอยากนั่งปะ ได้เดี๋ยววันนี้ไปรับที่บ้านนะ จ้าจุ๊บจุ๊บ
เดียวไม่เข็ดหรอ
เธอหน้าบีมเขาอยากนั่งรถหรู ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆขับนะ
ก็ได้
พี่เดียวออกรถแบบนี้ให้บีมบ้างสิ บีมอยากขับรถหรูเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ใจเย็นนะตอนนี้เราขับของคนอื่นไปก่อนเดี๋ยวถ้าพี่มีเงินเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
สัญญานะ
สัญญา
โอ้ยมัวแต่จีบกันอยู่นั่นแหละ ขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม เหยียบให้มันมิดไมล์ไปเลย
จะเหยียบได้ยังไงล่ะมีสองแถวอยู่ข้างหน้าขับช้าอย่างกระเต่า
บีบแต่ไล่มันไปเลย ขับอย่างกับเจ้าถนน
แซงแล้วปาดหน้ามันไปเลย เร็วๆ
ได้
อะไรกันเนี่ย
หืม มันบีบแต่ใส่เรา เหยียบเบรกให้มันชนตูดไปเลย มันจะได้จ่ายค่าซ่อมหัวบาน
เออแบบนี้แหละแก
เอาอีกเอาอีก เอาให้มันชนตูด
ทำดีมาก
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยแกล้งกันเหรอ
เฮ้ยมันบีบแต่ไล่เราอีกแล้วอะ
มันหาเรื่องเราจอดเลยพี่เดียว
ได้ นี่ลุงขับรถภาษาอะไรอ่ะ
หนูแหละขับยังไงลุงขับของลุงมาดีๆ
แล้วบีบแต่หาสวรรค์วิมานอะไร
มันหาเรื่องกันนี่น่ะ
ก็พวกหนูขับรถอันตรายลุงก็เลยบีบแต่ไม่ได้ตั้งใจหาเรื่อง
พวกฉันไม่อยากทำคนแก่นะจะบอกให้เดี๋ยว
ถ้าไม่ติดว่าต้องไปส่งรถให้ลูกค้านะลุงได้เห็นฤทธิ์เดชของพวกผมแน่
ไปเหอะพี่เดียว บีมอยากไปนั่งรถกินลมให้นานกว่านี้ไม่อยากเสียเวลาให้กับคนแก่ๆ
ก็ได้
ฮัลโหลว่าไงลูก
คุณพ่ออยู่ไหนล่ะคะเนี่ยรถใกล้จะมาแล้วนะคะ
อยู่หน้าศูนย์แล้วลูกกำลังจะเข้าไป
โอเคค่ะคุณพ่อ คุณพ่อรอหน้าลิฟต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูลงไป
โอเคลูกแล้วเดี๋ยวเจอกันบาย
นี่มันตาลุงคนขับรถสองแถวนี่
จริงด้วย ลุงมาทำอะไรที่ออฟฟิศผมเนี่ย
หรือว่าลุงเขาจะมาฟ้องผู้จัดการเรา
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นลุงไม่ได้ติดใจเอาความอะไร เรื่องมันแล้วไปแล้วก็ให้มันแล้วไป
แล้วลุงมาทำไม
ลุงมาที่นี่ลุงจะมารับรถ
วันนี้มีรถเข้าแค่คันเดียว 330e ป้ายประมูล ไม่มีคันอื่นเข้านะลุง
นั่นแหละนั่นแหละรถลุงเอง
รถลุง
ทำไมเหรอ คนขับรถสองแถว จะมีรถหรูใช้ไม่ได้เหรอ
ลุง ถ้าอย่างลุงมีรถหรูใช้ อย่างหนูก็คงมีเครื่องบินขับแล้วล่ะลุง
นี่แสดงว่าลุงจะมาฟ้องผู้จัดการผมแน่ๆเลย
พี่เดี่ยว ถ้าลุงเขามาฟ้อง พี่เดี่ยวก็ต้องตกงานนะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ไอ้ ช่วยกันจับโยนออกไป
ได้เลย
เฮ้ย
มานี่
อะไรนะ
ไป
เฮ้ยไปไปไป
มานี่ ไป ทำอะไรอ่ะ
หยุดนะ
ไปนะ ไป
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้ารู้จักลุงคนนี้เหรอครับ
ทำไมฉันจะไม่รู้จัก ในเมื่อเขาคือ คุณพ่อของฉัน
คุณพ่อของคุณลูกค้า
คุณพ่อคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
เหยียบเบรกให้มันชนตูดไปเลย มันจะได้จ่ายค่าซ่อมหัวบาน
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แกล้งกันเหรอ
นี่ลุง ขับรถภาษาอะไรอ่ะ
หนูแหละ ขับยังไง ลุงขับของลุงมาดี
แล้วบีบแต่หาสวรรค์วิมานอะไร
ถ้าไม่ติดว่าต้องไปส่งรถให้ลูกค้านะ ลุงได้เห็นฤทธิ์เดชของพวกผมแน่ ลุง มาทำอะไรที่ออฟฟิศผมเนี่ย
ๆ ลุงจะมารับรถ
วันนี้มีรถเข้าแค่คันเดียว ไม่มีคันอื่นเข้านะลุง
นั่นแหละ นั่นแหละ รถลุงเอง
รถลุง
ถ้าอย่างลุงมีรถหรูใช้ อย่างหนูก็คงมีเครื่องบินขับแล้วล่ะลุง
นี่พวกเธอทำกับลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอ
ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับ
ใช่ค่ะหนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ให้โอกาสพวกเรานะคะ
เห็นทีฉันจะเอาพนักงานเร็วๆอย่างพวกเธอไว้ไม่ได้ซะแล้ว
ฮะ งั้นก็แสดงว่าพวกเราตกงานนะสิ
ใช่
เฮ้ย ฉันไม่อยากตกงานนะอย่าเลยพวกเรา
พี่เดียว พี่เดียวตกงานเหรอ
โอ้เธอสองคนนั่นแหละ ไม่ฟัง
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที